สวัสดีครับ ผม ว่าที่ร้อยตรีณัฐกิจเสมอเหมือน ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่การสอนแผนกวิชาช่างยนต์ สาขางานยานยนต์ วิทยาลัยการอาชีพสระบุรี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ปัจจุบันรับราชการมาแล้วเป็นเวลาระยะระยะเวลา เจ็ด ปี ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ปัจจุบันได้รับมอบหมายให้ทำการสอนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในรายวิชางานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับจำนวนชั่วโมงทฤษฎี หนึ่ง ชั่วโมง ปฏิบัติ หก ชั่วโมง รวมจำนวน สาม หน่วยกิตนะครับ เป็นวิชาตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามคำอธิบายรายวิชานะครับ จะศึกษาเกี่ยวกับ ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ การใช้เครื่องมืออุปกรณ์ช่างยนต์นะครับ หลักการทำงาน การถอดประกอบ ตรวจสภาพชิ้นส่วน ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ระบบจุดระเบิด นะครับ ระบบหล่อลื่น ระบบระบายความร้อน ระบบ ไอ ดี ระบบไอเสียนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ การปรับแต่งและการบำรุงรักษาเครื่องยนต์แก๊สโซลีน นะครับ ซึ่งผู้เรียนจะต้องแสดงสมรรถนะให้ได้ก็คือจะต้อง แสดงความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างนะครับ หลักการทำงานของเครื่องยนต์แก๊สโซลีน การถอดประกอบชิ้นส่วนเครื่องยนต์แก๊สโซลีนตามคู่มือนะครับ ตรวจสภาพชิ้นส่วนและ นะครับ ตรวจเครื่องยนต์แก๊สโซลีนตามคู่มือ ปรับแต่งเครื่องยนต์แก๊สโซลีนตามคู่มือนะครับบำรุงรักษาชิ้นส่วนเครื่องยนต์แก๊สโซลีนตามคู่มือ นะครับ สภาพปัญหานะครับ สภาพปัญหาในการเรียนการสอนที่ผ่านมาในหัวข้อ การเรียนที่เป็นทฤษฎีนะครับ นักเรียนมักไม่ค่อยนำความรู้ที่ เรียนจากทฤษฎีเนี่ยมาใช้ร่วมกับการปฏิบัติงานทำให้เวลาลงมือปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ครูจะต้อง เริ่มสอนใหม่นะครับ ในส่วนของทฤษฎีที่จะนำมาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับ และหลักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เวลาสอนทฤษฎีจะใช้สื่อนะครับ ในการสอนก็คือ PowerPoint หรือสื่อของจริงนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์จริงๆนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติ แต่ ไม่สามารถมองเห็นชิ้นส่วนนะครับ ภายในที่มีการเคลื่อนที่ นะครับทำให้นักเรียนเนี่ยอาจจะมองภาพไม่ออก ในเรื่องของโครงสร้างนะครับไม่ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่เคลื่อนที่ได้ ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์ที่อยู่กับที่นะครับ ผมจึงทำการแก้ไข นะครับ ด้วยการนำเครื่องยนต์จำลองเนี่ยนะครับ ที่สามารถมองเห็น นะครับ ชิ้นส่วน ทั้งการเคลื่อนที่ ต่างๆนะครับ ก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถมองเห็น ภาพการทำงานจริงๆได้นะครับไม่ต้องจินตนาการตามรูปภาพนะครับ และหลักการทำงานเครื่องยนต์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย การทำงานสี่จังหวะนะครับก็คือ หนึ่ง จังหวะดูดนะครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่ลูกสูบเคลื่อนที่ลงจากตำแหน่งศูนย์ใต้บนลงสู่ตำแหน่งศูนย์ใต้ล่างนะครับเมื่อเราใช้เครื่องยนต์จำลองเนี่ยนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าการทำงานนะ การเคลื่อนที่ของลูกสูบนะครับ การหมุนของเพลาคู่เหวี่ยง การทำงานกลไกต่างๆนะครับขณะที่ลูกสูบเลื่อนลงเนี่ย เห็นการทำงานของมันทั้งหมดนะครับสอง จังหวะอัดคือการทำงานต่อเนื่องจากจังหวะดูดนะครับลูกสูบเคลื่อนที่จากตำแหน่งศูนย์ใต้ล่างขึ้นสู่ตำแหน่งศูนย์ใต้บนนะครับวาล์วดีและวาล์วเสียก็จะปิดสนิท นะครับสามจังหวะระเบิดคือจังหวะที่หัวเทียนเกิดประกายไฟ นะครับจุดส่วนผสมน้ำมันกับอากาศ ทำให้ให้เกิดการเผาไหม้นะครับผลักดันให้ลูกสูบเคลื่อนที่ลง ถ่ายทอดกำลังงานนะครับสี่จังหวะคายคือจังหวะที่เครื่องยนต์ คายเสียออกจากห้องเผาไหม้โดยการทำงานร่วมกันของวาล์วไอเสียและลูกสูบนะครับลูกสูบจะเคลื่อนที่จากตำแหน่งศูนย์ใต้ล่างขึ้นสู่ตำแหน่งศูนย์ใต้บนเพื่อขับไล่เสียออกจากกระบอกสูบ และก่อนที่ลูกสูบจะเคลื่อนที่ถึงตำแหน่งศูนย์ใต้บน วาล์วไอเสียปิดเกือบจะสนิท วาล์วดีเริ่มเปิดนะครับจังหวะนี้เรียกจังหวะ overlap และในการทำงานของเครื่องยนต์ จังหวะที่เราจะนำมาใช้ในการปฏิบัติงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งวาล์ว การประกอบถอดประกอบเครื่องยนต์นะครับก็คือจังหวะอัดสุดและปลายจังหวะคาย หรือจังหวะ overlap นะครับ แล้วก็จะทำให้นักเรียนรู้ว่าลูกสูบที่ขึ้นอัดสุดจังหวะ overlap เนี่ยอยู่ตรงไหนของเครื่องยนต์แล้วสามารถนำไปใช้อะไรได้นะครับในการปฏิบัติงาน นะหลังจากที่นักเรียนนะครับเข้าใจหลักการทำงานของเครื่องยนต์แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการให้ลงมือปฏิบัติงานนะครับในการปรับตั้งวาล์วของเครื่องยนต์นะโดยจะให้นักเรียนจับคู่กันนะครับเพื่อทำการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเป็นการหมุนเครื่องยนต์ในตำแหน่งลูกสูบที่ อัดสุดนะครับและสูบที่สี่เป็นจังหวะ overlap นะโดยครูก็จะสาธิตให้ดูว่าการหมุนของเครื่องยนต์สูบหนึ่ง นะครับเป็นจังหวะอัดเนี่ยดูที่ตรงไหน นะครับ ถึงรู้ว่าสูบที่หนึ่งอัดสุดแล้ว แล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยทดลองการหมุนเครื่องยนต์ดูนะครับว่าจังหวะอัดสุด อยู่ตรงไหนนะครับโดยครูก็จะให้คำแนะนำด้วยนะครับหลังจากนักเรียนนะครับหลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนเนี่ยสับเปลี่ยนการฝึกนะกับเพื่อนเพื่อช่วยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นักเรียนก็จะทำทำได้นักเรียนที่ทำได้ก็จะคอยแนะนำเพื่อนนักเรียนที่อาจจะ ยังทำไม่ได้นะครับ ผลลัพธ์การเรียนของเรียนก็จะดีขึ้น ในหัวข้อของการเรียนทฤษฎีร่วมกับการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นประเด็นปัญหาของรายวิชางานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ในหัวข้อที่กล่าวมานะครับผมว่าที่ร้อยตรีณัฐกิจเสมอเหมือนตำแหน่งครู วิทยาลัยการอาชีพสระบุรีนะครับต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ